น้องเบลเนี่ยกล้าวันนี้หล่อครับท่านผู้ชม รับบทเปลี่ยนกับดาวร้ายน้องแชมป์
ข้าพเจ้าแสนราวีได้รับคำสั่งจากพระเจ้าเสือไทย ให้ออกดูแลรักษาความปลอดภัยภายในงานนี้ ตรงนั้นคือหน้าที่แต่ตรงนี้คือหัวใจ ตั้งแต่วันนั้นที่อังกาบเห็นไอ้หนุ่มบ้านนอก มันทำให้ฉันคิดเลยว่าฉันขาดอังกาบไม่ได้ วันนี้จะไปหาอังกาบ ถ้าไม่รักก็คอยติดตามดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อ้าวเฮ้ย ระหว่างทางที่ข้าหลวงกลับเดินทางมาก็พบกับหัวปู่แสนละวี
กราบรางวัล
รางวัลก่อนครับ
เออเป็นอะไรเนี่ยขอบคุณนะคะ
ฉลาด
ครับ
กราบหนาวเหรอควันออกปากเกอะ
พี่ปากดีขอบคุณอาจารย์อนุชนะคะ
กราบ
ว่ายังไง
คิดถึงพี่เปล่า
อุ๊ย
กราบ
ทำไม
รักพี่ได้ปะ
ทำไมต้องรักด้วย
ให้พี่เป็นเพื่อนปะ
ไม่ต้อง
ทำไมพี่ไปเป็นเพื่อนพี่ขอไปเป็นผัวได้เปล่า
ปากดีจริงเลยนะ
นะ
แต่แต่ละเร็ว
พี่คนดี
อ๋อชื่อแสงวี
บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจน้องเหนียวฟันหา
บ้า
หากมีวันใดที่หนูนายไปไกลตาโอ้ยในโอราพี่มันเป็นว่าถูกลนด้วยไฟ
เด็กทำแบบนี้นะ
ถ้าน้องกระดูกกระดี
นี่
มาคุยกับพี่วันใด
เฉยนะ
พี่แทบจะหอจะเหินเหมือนเดินกับบินไม่ได้ถ้าน้องทำโกรธทำเคือง
ช่วยด้วย
มึงตั้งกับพี่วันใดพี่ก็จะโดดกองไฟมันตายไปเลยน้องเนี่ยบ้านเดือนโมซอถ้ามีน้องขออุราเสมือน
ใจหายใจความ
ว่าวิมาลำขาดนั้นเชียวถ้ามีงามงอนรวมเดือนไม่นอนกลมเกลียวรักเดียวใจเดียวไม่แลเลี้ยวมองหญิงใดอีกเลย
นี่ ทำแบบนี้นะ
กาบ
ไอ้บ้า
จะยอมไหม
ไม่ยอม
ข่มขืนนะ
อ้าวเฮ้
เล่นพี่แรงเดี๋ยวพี่เล่นแรงนะ
อ้าว